ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก อีกมุมทับลานเตือนตัดพื้นที่สะเทือนถึงมรดกโลกก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้นะครับก็อย่างที่บอกว่ามันมีการที่ออกมาเรื่องของการเซฟทับลานนะครับที่นะครับถ้าเกิดนะครับเอานะมติครม.และก็ตามความเห็นในเรื่องของวันแมปเนี่ยนะครับ อุทยานแห่งชาติทับลานเนี่ยจะโดนตัดหายไป สองแสนหกหมื่น ฝาไร่นะครับ สองแสนหกหมื่น ฝาไร่ ซึ่งแน่นอนครับว่าตอนนี้ก็เป็นที่ถกเถียงกันนะครับและหลายๆคนก็อาจจะถกเถียงในคนละประเด็นนะครับแต่ถ้าเราแยกกันจริงมันมีกลุ่มชาวบ้านนะครับอันนี้จะไม่ได้รับผลกระทบเลยได้รับความคุ้มครองได้รับอะไรอยู่แล้วแต่กลุ่มชาวบ้านนี้โดนเอามาอ้างนะครับเพื่อไม่ให้นะครับกลุ่มนายทุนเนี่ยโดนดำเนินคดีหรือเปล่าหรือกลุ่มที่เป็นนอมินีของนายทุนเนี่ยดำเนินคดีและตอนนี้มันก็มีพยายามที่จะออกนะครับเรียกว่านะครับอนุมัตินะครับ สองแสนหกหมื่น ไร่เนี่ยเพื่อจะเหมารวมทั้งหมดให้กลุ่มนายทุนเหล่านี้ก็รอดพ้นคดีไปด้วยทุกอย่างไปด้วยหรือเปล่าแต่ที่สำคัญอีกหนึ่งประเด็นที่เราต้องนึกถึงว่าถ้าวันนี้ตัดออกไป สองแสนหกหมื่น ไร่เนี่ยมันจะสะเทือนถึงมรดกโลกหรือเปล่านะครับก็อย่างที่เราทราบ อีกมุมทับลานเตือนตัดพื้นที่สะเทือนถึงมรดกโลก สิบ กรกฎาคม สองห้าเจ็ด ดร.วสุนะครับโปสยนันท์ผู้เชี่ยวชาญด้านการอนุรักษ์สถาปัตยกรรมศิลปากรโพสต์เฟซบุ๊กแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับกรณีทับลานดังนี้จากข่าวเรื่องของทับลานอยากจะขอแลกเปลี่ยนข้อมูลว่าเรื่องนี้จะเป็นประเด็นที่มีผลกระทบกับเรื่องของมรดกโลกด้วยเพราะในขอบเขตของแหล่งมรดกโลกผืนป่าเขาใหญ่ได้รวมเอาส่วนของป่าทับลานไว้ด้วยเท่ากับว่าเป็นที่ยอมรับโดยสากลแล้วว่าพื้นที่นี้มีคุณค่าตามเกณฑ์มรดกโลกเรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพและยังถือว่าเป็นองค์ประกอบที่บ่งชี้ถึงความเป็นมรดกโลกที่เรียกว่าคือหนึ่งของส่วนอ่ะหนึ่งของแห่งมรดกโลกเขาใหญ่ หากต้องการตัดพื้นที่ส่วนนี้ออกไปก็ต้องมีคำตอบอธิบายว่าพื้นที่ส่วนนี้ไม่มีคุณค่าตามเกณฑ์เหมือนกับส่วนอื่นๆของเขาใหญ่แล้วและจะต้องพิสูจน์ให้กรรมการมรดกโลกเห็นด้วยว่าหากตัดส่วนนี้ออกไปแล้วพื้นที่ที่เหลือของเขาใหญ่ยังคงรักษาคุณค่าที่โดดเด่นเป็นสากลหรือ โอ ยู วี ไว้ได้หากอธิบายไม่ได้ย่อมส่งผลกระทบกับเสถียรภาพความเป็นมรดกโลกของป่าเขาใหญ่อย่างแน่นอนโดยอาจจะมีผลนะครับจากความครบถ้วนสมบูรณ์หรือของแหล่งที่ขาดหายไปสรุปว่าเรื่องนี้ก็ขอให้พิจารณากันดีๆถ้าจะสอบความเห็นก็ควรเริ่มอีกคำถามว่ายังเห็นด้วยกับการที่มีผืนป่าเขาใหญ่เป็นมรดกโลกหรือไม่ ถ้าไม่ก็แล้วกันไปนะครับ save ทับลานความจริงนะครับตั้งแต่ครั้งที่เขาใหญ่ได้เป็นมรดกโลกเมื่อนานมาแล้วคณะกรรมการก็มีข้อเรียกร้องขอให้ปรับปรุงเพิ่มเติมพื้นที่ให้เหมาะสมแล้วตั้งแต่ตอนนั้นเราเคยแจ้งเขาไปแล้วว่าอยู่ในระหว่างดำเนินการโดยจะตัดส่วนของชุมชนและป่าเสื่อมโทรมออก สี่หมื่น กว่าเฮกเตอร์และเพิ่มให้เป็นพื้นที่ป่าที่มีคุณค่าสมบูรณ์สูงค่าสูงเข้ามาแทนประมาณนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เฮกเตอร์นะเป็นการตัดและเป็นการเพิ่มในเขตอุทยานแห่งชาติทับลานโดยระบุว่าการปรับปรุงขอบเขตพื้นที่นี้จะแล้วเสร็จในปี สองพันเจ็ด แต่นี่มันปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วนะครับ จนเพิ่งจะมีข่าวจะลดพื้นที่ในช่วงนี้นี่แหละแต่ไม่เห็นมีข้อมูลว่าจะเพิ่มพื้นที่ป่าเข้ามาเลยอันนี้คือข้อมูลนะครับก็อย่างที่บอกว่าตัดออกไปเนี่ย สองแสนหกหมื่น ไร่เนี่ยจะกระทบกับเรื่องของความเป็นมรดกโลกของป่าเขาใหญ่หรือเปล่าก็ต้องคิดทบทวนกันให้ดีนะครับในในเรื่องนี้อย่างที่บอกว่าต้องแยกระหว่างนะครับชาวบ้านที่เข้าไปทำมาหากินเนี่ยแค่ หกหมื่น ไร่แต่ทำไมต้องเฉือนออกถึง สองแสนหกหมื่น ไร่ด้วยมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ